สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็อยู่ที่ท่าอากาศยานระหว่างประเทศนะครับ อาคารระหว่างประเทศของ สนามบินเมืองอู่ฮั่นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดท่าอากาศยานนี้จะชื่อเทียนเหอนะฮะ ก็ จีฉางนะครับภาษาจีนเนี่ยถ้าใครมาสนามบินนะจีฉางนะฮะไฟจีก็เครื่องบิน อันนี้ อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นกล่องนะครับ เขาเรียก Re Gan Mian นะฮะ Re Gan Mian ก็คือบะหมี่ ร้อนแห้งอะไรเงี้ยนะฮะแปะแบบตรงตัวนะ มีลวกแปะกำลังลวกเส้นอยู่ นี่เป็นอาหารเด่นของเมืองอู่ฮั่นเลยนะฮะ จริงๆก็ต้องบอกว่า Hankou นะฮะ Hankou นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอู่ฮั่นเป็นตำนานเก่าแก่มากในประวัติศาสตร์จีนนะครับ และหนึ่งในประวัติศาสตร์อาหารเขาก็คือเนี่ยครับ บะหมี่เนี่ยครับ Re Gan Mian บางคน มาถึงอู่ฮั่นแล้วก็อาจจะไม่รู้จักตรงนี้นะฮะซึ่งน่าเสียดายนะครับ เพราะว่า ไหนๆเราไปถึงบ้านเมืองเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องลองทานอย่างเขาทานนะครับ ให้เข้าถึงบรรยากาศจริงๆนะฮะ นี่ครับหน้าตาจะเป็นบะหมี่แห้ง แล้วก็มี เหมือนเป็นน้ำซอสข้นๆขลุกขลิกราดอยู่มีพริกด้วยนะฮะ ผมลองเปิดเขาดูนี่ครับ มีอะไรบ้าง มีนี่ครับ ซอสอะไรข้นๆหนุบหนิบนะฮะ แล้วก็มีอันนี้เหมือนคล้ายๆซองผักดองนะครับ มีผักดองให้ด้วย แล้วก็มีอ๋อนี้มีซองเครื่องปรุงอีกนะฮะเป็นพวกผักแห้งๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซอสนะครับ เหมือนกับมีรสเผ็ดมีน้ำมันนะฮะ นะครับ แล้วก็นี่ครับเจ้านี้คือที่สนามบินเป็นเส้นสดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเส้นสดๆเลย เดี๋ยวก็มาลวกทานได้เลยนะครับ เพราะว่าตรง นี้นะครับจะมีน้ำร้อนให้นะฮะจะมีน้ำร้อนให้ ไม่ว่าสนามบินสถานีรถไฟเนี่ยเขาจะมีให้เสมอนะครับ เดี๋ยวก็เอามาทานกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองทำกันนะครับว่า Re Gan Mian นะครับ ราคาผมซื้อมาซื้อนะครับ12 หยวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซื้อควายนะฮะ แถมให้นิดหนึ่งคนแถวนี้ผมเจอหลายร้านแล้ว พอราคาซื้อนี่เขาบอกมันเหมือนก็พันลิ้นกันนะครับพูดเร็วๆเป็นซา ซาอะไรเงี้ยออกเป็นแบบมันไม่ซื้อนะ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวก่อน อืม เยอะนะเนี่ย ไปลวกน้ำร้อนก่อนปะ
เอาฝามา แล้วก็ดึงรูขึ้นมาเจาะรูนะ ก็มาใส่น้ำร้อนนะครับนี่ครับเร่อสวยนะฮะเร่อสวย ระวังนะครับมันร้อนมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามา ใส่น้ำร้อนครับ เหมือนเขาตั้งไม่ให้มันไม่ให้มันไหลทีละเยอะๆนะครับเพราะว่ามันร้อนมาก นะฮะ ครับลงถ้วยแล้วนะฮะ นะครับปิดฝา นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาไว้ นะครับ ดูเลิกกันเมี่ยนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะจะตั้งเอาไว้ สักหน่อยแล้วเดี๋ยวเทน้ำออกนะครับ ตรงนี้จะมีรูเล็กๆให้เทน้ำออกครับ ก็ นี่ครับปล่อยได้ที่แล้วเดี๋ยวผมรินน้ำออกเลยหิวแล้วนะฮะ ฝารั่วครับฝารั่ว เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ รินน้ำออกได้อย่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเป็นเส้นบะหมี่สดนะครับ เดี๋ยวมา วางบนโต๊ะที่ประยุกต์เอานะครับผมประยุกต์เอาวางบนกระเป๋า นี่ ครับเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงลงนะฮะ เอาผักดองลงมาก่อน นี่เป็นเส้นสดนะครับ มีผักดองด้วยนะฮะ เมืองจีนเขาชอบทาน บะหมี่ทานก๋วยเตี๋ยวใส่ผักดองกันมากนะครับ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้เหมือนถั่วเลย
นี่เป็นซอสถั่วลิสงนะฮะ ถั่วลิสงนะฮะฮวาซังนะฮะภาษาจีน
เย้ย มาก อย่าเพิ่งคนดิ เอื้อ
มีผู้ช่วย2คนครับคันนี้ยังแกะไม่ได้ เป็นน้ำมันบวกกับซอสนะครับ
นี่ไหม
ตะเกียบดีกว่า มีอุปกรณ์เสริมครับเป็นตะเกียบ เริ่มได้กลิ่นหอมนะครับ เลิกกันเมี่ยนนะครับ บะหมี่ถั่วลิสงนะครับ ของดีเมืองอู่ฮั่นครับผม นะครับ รสชาติผมว่าเป็น อันนี้เนี่ยยังสู้แบบร้านทั่วไปไม่ได้กับอีกอันนี้ที่ผมเคยทานเนี่ย เป็นแบบ instant เนี่ยเขาทำแล้วรส ซอส จะดีกว่านี้นะครับอันนี้ ผมว่าซอสถั่วยังไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ผมว่าใช้ได้นะครับก็ใช้ได้แต่ถือว่าอร่อยนะ แต่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ชินกับลักษณะของบะหมี่แบบนี้นะครับที่เขาเน้นเส้นนะฮะ ก็จะไม่ค่อยมีเครื่องอะไรนะฮะ นี่เป็นแบบบะหมี่แห้งเมืองจีนครับผม พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม